ส่งมาวันนี้นะคะ เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย เป็นเหรียญที่ป้านาถชอบที่สุดอยากได้ที่สุดนะคะป้านาถชอบมากนะคะ เหรียญนี้คือเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2541เห็นไหมคะ41ล้วนๆเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ41ล้วนๆเลย41ทุกเหรียญเลยนะคะ มาทั้งสิ้นนะคะ เกือบ300เหรียญค่ะ200กว่านะคะ ไม่เต็ม300ค่ะ เนี่ยค่ะโอ้โห เป็นอะไรที่แบบ ถูกใจมากค่ะ ถูกใจมากจริงๆ คือเขาหายากอะค่ะ10 บาทปี2541เป็นเหรียญที่หายากเป็นตัวติดผลิตน้อยนะคะจำนวนผลิตไม่ถึงล้านเหรียญนะคะ ทุกคนนะคะ10 บาทปี2541จำนวนผลิตไม่ถึง1ล้านเหรียญค่ะจำนวนผลิตเพียง900,000ค่ะ980,000เหรียญเท่านั้นนะคะ980,000เหรียญเท่านั้นค่ะเหรียญ10 บาทปี2541ตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับที่3นะคะรองจาก33และ31ค่ะป้านาถรับซื้อค่ะ80 บาท